มากินส้มตำนะคะปูปลาร้านะคะ อร่อยนะคะนี่มีเนื้อปูด้วยจ้านี่นะคะปู นะคะอร่อยมากเลยค่ะ มีผักมีปูเนี่ย แค่นี้ก็อร่อยเต็มทนแล้วเนาะ กินผักด้วยนะคะ มากินกันเลยเด็กจ้ามากินกันมากินกัน จานเดียว นี่ค่ะแทะตรงนี้เลยนะเผ็ดๆมันอยู่ข้างในนี้ โอ้โหอร่อยขนาดไหน กินผัก ใช้รวมกันนะคะ มะเขือเทศ ผิวและผิวสวย คือแบบนี้เลยเหรอ เผ็ดน่าดู อร่อยก็อร่อย จานเดียวอิ่มได้นะไม่ต้องเปิดจานเยอะ สะใจไม่น้อย สะใจเลยค่ะ ไม่พูดไม่จา เพราะความอร่อย เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไก่ย่างนะคะเนี่ย ไก่ย่าง เผ็ด คำนี้ คำเดียวเท่านั้น ชอบกินใบโหระพา ค่ะก็เผ็ดก็ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวจะกินต่อนะคะทานต่อนะคะนี่ค่ะเผ็ดๆอยู่ค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ